สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกันเดิกแหน่จักหน่อยพี่น้องครับ พอดีว่ามีงานหลายพี่น้องครับ งานหลายเมื่อยมากอะหลับ ตื่นมาก็เลยคิดพ้อครับ มาเว้ามาจากับพ่อแม่พี่น้องเล็กๆน้อยๆครับ มาเว้าข่าวบอกข่าวพ่อแม่พี่น้อง เผื่อบางคนอาจจะรู้แล้วหรือยังบ่รู้นะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะครับ เราอาจจะได้เห็นลูกสาวขึ้นเวทีแล้วนะครับ บ่แม่นอาจดอก ได้เห็นลูกสาวขึ้นเวทีแท้ๆพี่น้องมื้ออื่น เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีคิวงานอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ไปเลย ไปเลยนะครับ สำหรับพ่อๆแม่ๆ FC ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าอยากจะไปให้กำลังใจลูกสาว หรือว่าอยากจะไปดูลูกสาวหน้าเวที อยากสิไปจับมือ อยากสิไปให้มาลัย อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ไปได้พี่น้องครับ ถ้าใจถึงนะครับ ไปให้กำลังใจลูกสาวหลายๆครับพี่น้องครับ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าใครอยากจะไปเจอลูกสาวหน้าเวทีเนี่ย ช่วงนี้คิวงานไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะไปหน้าเวทีตอนเนี้ยเป็นโอกาสดีครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะมีงาน เพราะว่าลูกสาวก็เพิ่งจะเนี่ยครับ กลับไปจาก กทม. นะครับ ตอนแรกว่าสิมีงาน กทม. ก็บ่มีพี่น้อง ยกเลิกเบิดห้างานนะครับ ผมก็ได้ไปหาลูกสาวแค่งานไอ้ลูกทุ่งรักไทยเมื่อกี้งานเดียวพี่น้องครับ ส่ำนั้นก็โอเคแล้วล่ะพี่น้องครับ ก็อุ่นใจแล้ว ก็คลายความคิดถึงนิดนึงนะครับ พอเพิ่นกลับก็คือเก่า <laughs> แม่นบ่พี่น้อง นะครับ ตอนไปหามันก็คลายได้อยู่นิดนึงนะครับ พอยามเพิ่นกลับก็คิดฮอดเพิ่นคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง แม่นบ่ นะครับ เฮาได้เบิ่งเพิ่นขึ้นฮ้านร้องเพลงให้ฟังซุมื้อซุมื้อเนาะ แม่นบ่ครับ อยู่ดีๆ ปั๊บ ไม่มีงานเลย เพิ่นก็บ่ได้ขึ้นนะครับ โดนๆ เพิ่นก็มาไลฟ์สดให้เบิ่ง พอให้พ่อๆ แม่ๆ FC นะครับ พอได้หายคิดถึงเนาะ พอได้เห็นหน้า พอได้ยินเสียงแม่นบ่ครับ บางแลงนี่เพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่เด้นะครับ หลายคนก็อาจสิบ่ฮู้นะครับว่าเพิ่นไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าเพิ่นไลฟ์ทางแอปดำพี่น้อง ทางต่อๆ นะ บ้านดำ บ้านดำนะครับ ก็ไลฟ์อยู่สักพักหนึ่งแล้วมันก็ตัดไปอะพี่น้องนะครับ บ่รู้ว่าเป็นอีหยังนะครับ ก็คืออยู่ดีๆ ก็ตัดไปเลยนะครับ ก็คือจบไปเลยนะครับ แล้วผมก็หลับเลย <laughs> นะครับ ตื่นมาก็เลยมาคุยมาเว้ากับพ่อๆ แม่ๆ FC นี่แหละนะครับ ทีนี้มาเว้าถึงในเรื่องของรางวัลเนาะ รางวัลนะครับ วันนี้ก็ประกาศผลรางวัลมาแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ประกาศผลรางวัลเรียบร้อยแล้ว ก็คือ รางวัลของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนาะ ที่หลายๆ คนที่อาจจะคาดหวังไว้ว่าลูกสาวต้องได้ ลูกสาวต้องได้ คือผมมาทำใจไปแล้วแหละพี่น้องนะ เว้ากันตามตรงซะ ผมมาคิดอยู่แล้วว่าลูกสาวบ่ได้พี่น้อง <laughs> นะครับ ผมคิดอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เขาเริ่มนำแล้วพี่น้อง ตั้งแต่คะแนนเขาเริ่มนำแล้ว ผมก็ถามว่าเฮาก็สู้เต็มที่แหละ เฮาก็เฮ็ดเต็มที่นะครับ ก็ต้องยินดีกับไลอ้อนนะครับ ไลอ้อน กาจบัณฑิต อ๋อ เนาะ แม่นบ่ ผมเว้านามสกุลมันถูกบ่นะครับ ก็แสดงความยินดีกับไลอ้อนด้วยนะครับ ส่วนอุ๋งอิ๋งก็เราทำดีที่สุดแล้วนะครับ เราไม่ได้โทษอะไรนะครับ เราโทษเราสู้ไม่ไหวแค่นั้นเอง <laughs> นะครับ นะ เฮามีคะแนนบ่เพียงพอแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่ารางวัลเนี้ยอุ๋งอิ๋งก็ได้มาแล้วแหละ 2 ปีซ้อนนะครับ เราก็ไม่ได้เสียดายอะไรนะครับ ได้ก็ดีนะครับ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะว่าได้มาแล้วแหม 2 ปีซ้อนนะครับ ก็ผลัดเปลี่ยนบ้างนะครับ ปีหน้าเอาใหม่ก็ได้นะครับ ปีหน้าเอาใหม่ก็ได้ เฮาบ่ซีเรียสครับ กติกงกติกาก็ตามกติกานั่นแหละครับ เฮาบ่ได้ว่าอิหยังเนาะ นะครับ ก็แสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะการโหวตนะครับ สำหรับไลอ้อน กาจบัณฑิตนะครับ กาจบัณฑิต <laughs> นะครับ ส่วนอุ๋งอิ๋งก็ยังคง พ่อๆ แม่ๆ FC ก็ยังคงรักแล้วก็สนับสนุนเหมือนเดิม แม่นบ่ครับ แม่นบ่ นะครับ ผู้ใดว่าแม่นคอมเมนต์มาพี่น้องนะครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ ผู้ใดลูกสาวบ่ได้รางวัล แต่ว่าก็คือเก่าแหละ ลูกสาวก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของพ่อๆ แม่ๆ FC คือเก่านะครับ ก็ยังฮักยังซัพพอร์ตทุกสิ่งทุกอย่างคือเก่า ถูกต้องบ่ครับ คือรางวัล ถามว่ารางวัลมันเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกๆ คนแหละนะครับ บ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ ศิลปินทุกคนเวลาได้รางวัลมา เขาก็อยากได้รางวัลกันทั้งนั้น เพื่อการันตีความสามารถ หรือเอามาเป็นกำลังใจในการผลักดันตัวเอง แม่นบ่ครับ เราทำสำเร็จนะ เราได้รางวัลนะ ปีนี้ จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ คือรางวัลมันมีหนึ่งเดียวอะครับพี่น้อง เฮาก็ต้องทำใจครับ มันมีหนึ่งเดียว ถ้ามันมีรางวัลอันดับ 1 อันดับ 2 ก็ว่าไปอย่าง แต่เนี้ยมันมีรางวัลเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เคยได้มาแล้ว อ่ะ พักสักปีก็ไม่เป็นไร ปีหน้าเอาใหม่ก็ได้ รางวัลมันบ่ได้มีแค่รางวัลส่ำนี้ดอกพี่น้อง ในอนาคตอุ๋งอิ๋งอาจสิได้รางวัลใหญ่กว่านี้ก็เป็นไปได้ แม่นบ่ครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การพัฒนาฝีมือของอุ๋งอิ๋งเองนะครับ อุ๋งอิ๋งก็ยังมีโอกาสที่จะแบบกระแสพุ่ง พุ่งแรงอีกรอบหนึ่ง รอให้หนังออกก่อนพี่น้อง บ่แม่นรอให้หนังออกดิ รอให้หนังเข้าโรงก่อนพี่น้อง วันที่ 17 กรกฎาคมนะครับ คายอ้อ รอติดตามได้เลยพี่น้องครับ นะ แล้วก็ไหนจะละครอีกนะครับ คือลูกสาวเฮาอะ เพิ่น ถามว่าตอนนี้ไปไกลหรือยัง ก็บ่ทันได้ไกลดอกพี่น้อง ถือว่าเริ่มต้นครับ อุ๋งอิ๋งยังอยู่ ถ้าเป็นการเดินทางเนาะ อุ๋งอิ๋งยังอยู่ต้นทางอยู่เลยนะครับ เว้านะ เว้ากันแบบตรงๆ ก็คืออุ๋งอิ๋งยังอยู่ต้นทางครับ ชื่อเสียงมีไหม มีแล้ว มีเยอะแล้วล่ะ ชื่อเสียงคนรู้จักเยอะแล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ทั้งประเทศหรอกนะครับ อาจจะไม่ใช่ทุกคนในประเทศนี้ที่รู้จักนะครับ บางคนเขาก็ยังไม่ได้รู้จักอุ๋งอิ๋งหรอก แต่ถ้าเกิดหนังดังขึ้นมาเนี่ยนะครับ หนังดังขึ้นมาเนี่ย แล้วคนแห่กันเข้าไปชมเนี่ย คนจะรู้จักอุ๋งอิ๋งและก็ศิลปินหลายๆ คนนะครับ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็คือคายอ้อเนี่ยครับ คนก็จะรู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะขึ้น รู้จักอุ๋งอิ๋งเยอะขึ้นนะครับ หลังจากที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เขาจะรู้ว่า เอ้ย อุ๋งอิ๋งคือใครอะ ทำไมเป็นตัวเด่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ เขาก็ต้องไปสืบหรือไปส่องหาว่า เอ้ย เธอเป็นไผอะ แล้วถ้าเกิดเพลงเพชรชาวดินดังขึ้นมาอีกทีนี้พี่น้องนะครับ คนที่เข้าไปดูหนังเนี่ย ถ้าเกิดหนังมันเป็นแบบเข้าถึงผู้คนได้มากนะครับ คนก็สิเห็นหลาย เขาก็จะได้เห็นว่าหมอลำมันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ นักแสดงคนนี้เป็นหมอลำจั่งซั้นจั่งซี้ เขาก็สิเริ่มรู้จักนะครับ อันนี้ก็เว้ากันตามตรงเลย คือไม่ใช่ทุกคนจะรู้จักอุ๋งอิ๋งนะครับ แม้กระทั่งว่า คุณครูบาอาจารย์หรือนักเรียนในโรงเรียนผมเนี่ยนะครับ ผมกับครูกวางเนี่ยอาจจะฮู้ กับครูแอนเนี่ยอาจจะฮู้จักอุ๋งอิ๋งครับ แต่คุณครูหลายๆ คนถามว่าเขาเคยได้ยินชื่อบ่ เขาเคยได้ยินพี่น้อง แต่เขาบ่เคยเห็นหน้า บ่เคยเห็นตัวจริงจั่งซี้นะ เขาเคยได้ยินชื่อนะครับ แล้วก็หลายๆ คนก็บ่ฮู้จักเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ติดตามเหมือนเราไงนะครับ เขาอาจจะไปชอบอีกแนวหนึ่งนะครับ มันเป็นเรื่องปกติที่จะมีคนไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเคยเว้าไปหลายรอบเลยพี่น้อง ถ้ามีคนมาคอมเมนต์ว่าใครอะ เขาอาจจะบ่ฮู้อีหลีก็ได้พี่น้อง ตอบเขาไปดีๆ แค่นั้นเองนะครับ บรรยายไปเลยว่าอุ๋งอิ๋งคือใคร บอกเขาไปเลยพี่น้อง กำลังแสดงหนังเรื่องนี้ กำลังแสดงละครเรื่องนี้ ฝากติดตามด้วย ตอบเขาไปแบบนี้พี่น้องครับ บ่ต้องไปกวน หรือไปตอบไปด่าอิหยังเขาดอก เขาอาจสิบ่ฮู้อีหลีก็ได้ เฮาตอบไปแล้วเขาอาจสิ อ๋อ น้องคนนั้น เขาอาจสิเคยคุ้นหูจั่งซี้นะ เขาสิ อ๋อ จั่งซี้ก็ได้นะครับ นั่นแหละ อันนี้ก็เว้าถึงเรื่องลูกสาวเนาะนะครับ ในเรื่องของรางวัลต่างๆ นะครับ ปีนี้ลูกสาวไม่มีรางวัล ไม่ได้สักรางวัลเลย ก็ไม่เป็นไรครับ แต่อุ๋งอิ๋งก็ยังอยู่ในใจพ่อๆ แม่ๆ FC เหมือนเดิมนะครับ เรื่องรางวัลมันไม่ได้สำคัญอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ มันไม่ได้สำคัญกับชีวิตอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่าอะไรนะครับ เว้นไปแค่ปีเดียว ปีหน้าอาจจะได้ก็ได้นะครับ หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงไม่ได้รางวัลเราก็ยังทำ อุ๋งอิ๋งก็ยังคงทำงานเดินหน้าสร้างความสุขให้กับพ่อๆ แม่ๆ FC เหมือนเดิม ถูกต้องปะครับ เพราะนั้นถามว่ารางวัลมันสำคัญมากไหม มันก็สำคัญแหละในจุดเริ่มต้นนะ ถ้าเราเริ่มต้นมาแล้วปุ๊บเราได้รางวัลมาเป็นเครื่องการันตีว่าเราคือศิลปินคุณภาพคนหนึ่งของวงการเนี่ย เมื่อเราได้มาแล้ว ปีต่อไปไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ ในเมื่อเราได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้ว นะครับ เพราะนั่นก็อาจจะให้คนอื่นเพิ่นได้นำแน่ ก็บ่เป็นหยัง อย่างน้อยเราก็มีละ ตั้งโชว์ละ อยู่ในบ้านละ ว่าเราคือศิลปินคนหนึ่งที่ถือว่าโด่งดังและมีคุณภาพคนหนึ่งในวงการนี้ เนี่ย เห็นบ่ ลูกสาวได้ไปแล้วพี่น้องตั้ง 2 ปีซ้อน บ่ต้องไปเสียดายพี่น้องครับ เสียดายแต่เงิน <laughs> แม่นบ่พี่น้อง นะครับ ในเมื่อเราตั้งใจแล้วนะครับ เสียไปก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เพราะว่าทุกคนตั้งใจแม่นบ่ครับ อยากให้ลูกสาวได้นะครับ เมื่อไม่ได้เราก็ต้องยอมรับว่า เรายอมรับตั้งแต่เรากดโหวตไปแล้วนะครับ เราทำใจตั้งแต่กดโหวตไปแล้ว ว่าเราเสียแน่นอน ต่อให้อุ๋งอิ๋งได้รางวัล เราก็เสียอยู่ดี <laughs> แม่นบ่พี่น้อง อุ๋งอิ๋งได้รางวัล เราก็บ่ได้เงินคืนเด้ แม่นบ่ครับ เพราะนั้นบ่ต้องเสียดายครับ ในเมื่อเราตัดสินใจเฮ็ดลงไปแล้วนะครับ นะครับ อาจจะไม่ได้หมดเยอะเหมือนคมชัดลึกเนาะพี่น้องนะครับ ว่านั่นก็ตามนั่นแหละนะครับ ก็ให้กำลังใจลูกสาวต่อไปเหมือนเดิมนะครับ จั่งใดก็ฮักแพงลูกสาวต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าถิ่มอย่าปะพี่น้องครับ นะ อย่าถิ่มอย่าปะลูกสาวนะครับ ให้กำลังใจลูกสาวต่อไปครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มีเรื่องราวข่าวสารอิหยังดี มาเว้าสู่กันฟังอีก เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ ให้กำลังใจ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดเว้าเข้ามาพี่น้องครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ